การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตากใบ ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้าทับสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส มีภารกิจจัดหาให้บริการพลังงานไฟฟ้า และดำเนินธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้เกิดความพึงพอใจทั้งด้านคุณภาพและบริการ มีพื้นที่รับผิดชอบ สองร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม แปด ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน จำนวนผู้ใช้ไฟ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด ราย ให้บริการในวันและเวลาราชการ ช่วง แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ไม่มีหยุดพักเที่ยง แสดงเวลาในการให้บริการบริเวณประตูเลื่อนอัตโนมัติไว้อย่างชัดเจน มีช่องทางพิเศษกรณีมีผู้มาใช้บริการจำนวนมาก มีระบบขนส่งสาธารณะที่สามารถเข้าถึงสถานที่บริการ และสามารถค้นหาสถานที่ได้จาก Google Maps มีป้ายสัญลักษณ์บอกตำแหน่งที่ตั้งภายนอกสำนักงานที่มีความชัดเจนและเหมาะสม และมีป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ แสดงระยะเวลาการให้บริการ โดยมีความโล่งโปร่งไม่แออัด อำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางติดต่อไว้ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นอย่างชัดเจน มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ ออกแบบจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว เป็นระเบียบ มีความสะดวก สะอาด และเรียบร้อยตามหลัก ห้า ส มีแถบแจ้งเตือนทางต่างระดับบริเวณบันไดทางขึ้นสำนักงาน ห้องน้ำ ฟุตบาททางเดิน และบริเวณทางลาดสำหรับผู้พิการ ให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักสากล มีการจัดให้มีแสงสว่างเพียงพอ ตรวจวัดโดยผู้รับจ้างที่ได้รับรองมาตรฐาน มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ เช่น น้ำดื่ม ไวไฟ แว่นสายตา สายชาร์จมือถือ เก้าอี้นั่งพัก และเครื่อง เอ อี ดี มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีกลิ่นหอมจากธรรมชาติ และจัดทำบันทึกการทำความสะอาดทุกวัน มีการจัดให้มีระบบคิว โดยมีตู้กดบัตรคิวและหน้าจอแสดงลำดับคิว เพื่อให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างเป็นธรรม และมีการจัดทำบัตรคิวสำรองกรณีไฟฟ้าดับ มีจุดคัดกรองในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ โดยมีหน้าจอแสดงให้กดประเมินความพึงพอใจ และมีแบบสอบถามความพึงพอใจในการให้บริการ มีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ โดยจัดไว้ด้านหลังอาคารสำนักงาน และปลูกต้นไม้ล้อมรอบเพื่อฟอกอากาศ มีการแปะป้ายกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ภายในอาคาร และบริเวณรอบๆสำนักงาน มีการออกแบบอาคารและสิ่งอำนวยความสะดวกที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ ให้สามารถใช้งานร่วมกันได้โดยไม่แบ่งแยกเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ เช่น ที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด ช่องทางพิเศษ รถเข็น ป้ายแสดงอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ห้องน้ำที่มีราวจับและอุปกรณ์ขอความช่วยเหลือ ประตูเลื่อนอัตโนมัติ มีสวนหย่อมไว้บริเวณรอบๆอาคารสำนักงาน เพื่อสร้างความสวยงามและร่มรื่น มีการปลูกพืชผักสวนครัว และมีจุดเช็คอินไว้สำหรับพักผ่อนและถ่ายภาพ มีการคัดแยกขยะ มีการรณรงค์การทิ้งขยะให้ถูกถัง โดยมีการประชาสัมพันธ์หน้าแถวให้ทำกิจกรรมเกมแยกขยะ เพื่อสร้างจิตสำนึก พี อี เอ ตากใบ ได้สมัครเข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และส่งเสริมให้ทุกคนรักษาสิ่งแวดล้อม โดยได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม จี ทอง ได้ดำเนินการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาอาคารสำนักงาน มีการจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร สามารถสืบค้นผ่านเว็บไซต์ได้ มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการหลายช่องทาง ทั้งการให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องทุกข์ ได้แก่ ช่องทางหลักที่สำนักงาน แอปพลิเคชัน พี อี เอ Smart Plus พี อี เอ e-Service สบาย Service ช่องทางผ่านแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆ ไลน์ แอท พี อี เอ Thailand ไลน์แจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้องพื้นที่อำเภอตากใบ เฟซบุ๊ก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอตากใบ หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Contact Center ระบบ พี อี เอ Walk System และเบอร์โทรผู้บริหาร เป็นต้น มีการดำเนินการติดตามการแก้ไขข้อร้องเรียน มีการกำหนดเจ้าหน้าที่หลักเพื่อดูแลช่องทางออนไลน์ สำหรับตรวจสอบติดตามการปฏิบัติงานให้เป็นตามมาตรฐาน มีการปรับปรุงพัฒนาและกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาระบบ หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Contact Center ตลอดจนกำหนดมาตรฐานและพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีผู้ใช้บริการออนไลน์เฉลี่ยทุกงานบริการในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ มีการจัดทำแผนติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน เช่น ฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ แลนด์แมป หรือขอใช้น้ำประปาได้ผ่านระบบ พี อี เอ e-Service มีการจัดทำแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน และมีการฝึกซ้อมแผน มีผู้จัดการศูนย์งานบริการลูกค้า คอยพูดคุยและทบทวนการทำงานด้านบริการสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อพัฒนาการให้บริการและแก้ไขปัญหาต่างๆ มีการจัดฝึกอบรมให้กับพนักงาน และจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคลของพนักงานอย่างสม่ำเสมอ มีการกำหนดเกณฑ์วัดผลการดำเนินงาน ที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามทางไซเบอร์ รวมทั้งมีแผนการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ และดำเนินการตามเกณฑ์วัดผลการดำเนินงาน โดยการรายงานผลเป็นรายเดือน มีแผนการตรวจสอบและประเมินความเสี่ยงด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ โดยผู้ตรวจประเมิน ผู้ตรวจสอบภายใน หรือผู้ตรวจสอบอิสระจากภายนอก อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง พี อี เอ ตากใบ มีการสำรวจความพึงพอใจของประชาชน ผ่านระบบ Customer Smile Feedback มีจำนวนผู้ประเมินความพึงพอใจอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบหก ราย และมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปดสี่ มีระบบ พี อี เอ Smart Plus ซึ่งเป็น Mobile Application สามารถให้บริการประชาชนแบบ Real Time ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีฟังก์ชันการทำงาน เช่น ตรวจสอบค่าไฟฟ้า รับข้อร้องเรียนออนไลน์ แจ้งไฟฟ้าขัดข้องได้เป็นต้น พี อี เอ ตากใบ มีการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน โดยใช้ อาร์ พี เอ กับกระบวนงานต่างๆ ที่มีลักษณะเดิมๆซ้ำๆ และเป็นงานที่ต้องทำอยู่เสมอเป็นประจำ เช่น ใช้ในการ move out meter ออกจากระบบ ซึ่งสามารถช่วยลดระยะเวลา และกำลังคนที่ต้องลงมือปฏิบัติงานลงได้ เป็นตัวอย่างให้หน่วยงานอื่นๆนำกระบวนงานที่พัฒนาแล้วเสร็จนำไปใช้งานได้ และมีการอนุมัติให้นำนวัตกรรมไปขยายผลแก่หน่วยงานในสังกัดกฟตสาม พี อี เอ ตากใบ มีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการประชาชน เราพร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์ราชการสะดวก หรือ GECC ให้บริการประชาชนด้วยความประทับใจ สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย และเน้นการพัฒนางานด้านการให้บริการสู่ความเป็นเลิศต่อไป พี อี เอ ตากใบ ขอสวัสดีและขอบคุณค่ะ